สำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่มีหน้ากว้างทำกับข้าวได้สะดวก
ที่มี
ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะรุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์พิเศษ
รุ่น
แก๊สสองหัวสีแดงค่ะรุ่นนี้ทางร้านจะมีให้เลือกสีสี
รุ่น
มีสีแดง เทา เขียว และขาวค่ะ เตาแก๊สสองหัวอยู่ในเตาเดียวกันได้ไม่เกิดอันตรายแน่นอนค่ะ และรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
และ
หกสิบ ได้ค่ะสำหรับใครที่ทำร้านอาหารหรือครอบครัวใหญ่ๆ ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะวางหม้อและกระทะได้ขนาดใหญ่มาก มีพื้นที่วางของเยอะมากค่ะและรุ่นนี้ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
และ
สิบถึงยี่สิบ ขวดค่ะ ช่องขาของไซส์พิเศษ จะมีพื้นที่ใส่สิ่งของได้เยอะมากๆค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ก็รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบมีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน
มี
และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ งานที่ร้านจะมี สอง เกรด เกรด A งานหินขัดเกรด B งานปูนค่ะ ใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย
เพราะ
ทางขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้าน
ทาง
ค่าขนส่งคิดตามระยะทางสินค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
ค่ะ สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะส่วนสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านเอง
ค้า ส่วน
หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะสินค้าดีและบริการดีแบบนี้แนะนำร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ
สิน